สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติมาตารุสะ ประธานวิสาหกิจชุมชน ภูริธาราพันธ์ กระชายร้อยปี พันธุ์ดีบ้านหนองโป่ง จุดกำเนิดของผลิตภัณฑ์กระชายผงชงดื่มสำเร็จรูป ภายใต้แบรนด์ สวนเพิ่มบุญ สวนของเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองโป่ง ตำบลห้วยป่าหวาย อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี จากสถานการณ์ไวรัสโคโรนาทำให้มีโอกาสกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด และปรับปรุงพื้นที่ไร่สวนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับโอกาสจากสำนักงานเกษตรอำเภอ เข้าร่วมอบรม เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer ได้นำความรู้ที่อบรมมาพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ของสวน ในพื้นที่ตำบลห้วยป่าหวาย มีการปลูกกระชายกันเป็นจำนวนมาก ทำให้มีแนวคิดที่จะนำกระชายมาแปรรูป จึงทำให้เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชน และได้ทดลองทำน้ำกระชายผสมน้ำผึ้งมะนาวขึ้น มีการตอบรับเป็นอย่างดี ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่มีข้อจำกัดในเรื่องอายุการเก็บรักษา และยากต่อการขนส่ง เราจึงเข้าไปขอความรู้จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ เข้าสู่กระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เค บี โอ จังหวัดสระบุรี จนเกิดเป็นกระชายผงชงดื่มสำเร็จรูปที่ได้มาตรฐาน ร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ กับสำนักงานเกษตรอำเภอ เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ และเพื่อเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์กระชายจากเดิม ได้แก่ ผงกระชายฟรีซดราย เครื่องดื่มกระชายผงชงดื่มสำเร็จรูป กาแฟผสมกระชาย ยาหม่องกระชายดอกเข้าพรรษา เครื่องดื่มชงร้อนจากใบกระชาย การสร้างนวัตกรรมผลการวิจัยของดอกเตอร์สุภฤกษ์บวรพินโย อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวว่า กระชายมีสารสำคัญอยู่สองชนิดคือ ไพโดรติน เอ และพิสโนสตรอมบิน ทำหน้าที่เป็นตัวช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสโคโรนาได้ โดยนำกระบวนการ freeze dry มาใช้ เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา และคงคุณค่าของสารสำคัญให้ได้มากที่สุดช่วยลดความเผ็ดร้อนลง ในรูปแบบกระชายผงชงดื่มสำเร็จรูป และได้นำใบกระชายมาเพิ่มมูลค่าเป็นเครื่องดื่มชงร้อน ด้วยกรรมวิธีที่มีเทคนิคเฉพาะ สวนเพิ่มบุญยังเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงาน เช่นการแปรรูป การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ โดยนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาทำให้เกิดประโยชน์เป็นมูลค่าเพิ่ม เช่น การทำปุ๋ยอินทรีย์ การทำน้ำยาอเนกประสงค์จากพืช มีการผลิตที่มีคุณภาพเป็นมาตรฐาน รวมถึงมีการวางแผนนำกระชายมาคิดค้นเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน นำสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและต่อเนื่อง ช่องทางการตลาด เราได้มีการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล และนำมาจัดทำแผนการตลาดตามโมเดลธุรกิจแบบแคนวาส การวิเคราะห์ สวอต และ Five Force Model เพื่อเป็นเข็มทิศในการดำเนินกิจการ เรามีช่องทางการจัดจำหน่ายใน สอง รูปแบบได้แก่ แบบออฟไลน์ จำหน่ายที่ตลาดหัวปี และยังมีการฝากขายหน้าร้านอาหารสุขภาพ แบบออนไลน์ได้แก่ Facebook Fanpage ไลฟ์สด Shopee Lazada และ ไลน์ ทำให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น เศรษฐกิจในชุมชนและชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนพวกเราให้มีรายได้มากขึ้น และมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกสู่ท้องตลาดให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายทั่วไปขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ